บอกเลยว่าคาดไม่ถึงหรอกว่าเขาจะมา
<laughs> ชื่อวงอะไรเอ่ย
เพราะ เข็มขัดสั้นครับ เอาไม่คิดจะหัวเราะกันหน่อยเหรอครับ <laughs>
ยังอึ้งกับเมื่อกี้อยู่ยังอึ้งกับเมื่อกี้อยู่
เออยังเอออยู่ยังช็อกช็อกอยู่ตอนนี้นะฮะ
อ่า
โอเคอ่ะตอนนี้น้องๆจาก
อ่าเดี๋ยว ให้น้องๆเซตก่อน
วงเข็มขัดสั้นแบนด์นะครับจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ครับ ให้น้องๆได้เซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับ
อย่าลืมนะคะกิจกรรม Check and Share ของเราค่ะถ่ายภาพภายในงานนะคะโพสต์ลงสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ
ครับผม
จี นะคะหรือว่าจะเป็นในสื่อต่างๆนะคะติดแฮชแท็กพร้อมกันเลยค่ะว่าอุตรดิตถ์
อืม
ที เอ โอ Music Award สองพันยี่สิบห้า
อ่า
แค่นั้นเองนะคะเพื่อร่วมกันแสดงพลังนะคะที่จะส่งเสริมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าร่วมการแข่งขันด้วย
ใช่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นตัวชี้วัดว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ได้รับการสนับสนุนและการส่งเสริมจากทุกๆท่านทุกๆภาคส่วนนะครับเข้าไปร่วมกันกดไลค์กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็เป็นกำลังใจกับน้องๆทุกๆวงเลยครับ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นการแข่งขันในวันที่สองค่ะในรุ่นของนักเรียนมัธยมศึกษาอุดมศึกษาหรือเทียบเท่านะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ วงด้วยกัน
สิบสี่วงด้วยกัน
บอกเลยว่าไม่ได้มีเพียงแค่เยาวชนในอุตรดิตถ์เพียงเท่านั้นมีทั้งจังหวัดน่าน
ใช่แล้ว
พิษณุโลกลำพูนและเชียงรายมาร่วมแข่งกับเราที่นี่ด้วยนะคะ
อ่าและที่กำลัง ซักซ้อมอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้เข้าที่แล้วเรียบร้อยนะครับขอเชิญทุกท่านได้พบกับวงเข็มขัดสั้นแบนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ครับขอจับเวลาครับ
อ่า
One, two. Check, check. Check, check, check. One, two, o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 ne, two. One, two, check, check.
สวัสดีครับพวกเราวงเข็มขัดสั้นแบนด์ครับผม มารู้จักกับสมาชิกในวงของพวกเรากันเลยฮะ คนแรกมือกลองสุดตึงโดนัทครับผม คนต่อมามือเบสสุดเท่พี่ต้นครับ ขาดไม่ได้เลยมือกีตาร์โซโล่สุดตึงพี่อาร์มครับผม สุดท้ายผมลิวนักร้องเองครับผม พวกเรามากันในบทเพลงแรกห้านาทีบรรลุธรรม พร้อมแล้วเชิญฟังได้เล เดินเข้าไปในศาลา เดินเข้ามาด้วยน้ำตา กล่าวลาสามคราแล้วก็พูดว่าข้อที่หนึ่งฮะ อย่าวอนให้เธอกลับมาให้เป็นเหมือนดังสัญญาที่เธอเคยพูดว่าเราจะไม่ร้างลา แต่แล้วก็มาทิ้งกัน ทำไมคนที่รักใจจากกันทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจหรือเคยจำคำอะไรไว้ เคยไปทำอะไรใครที่ไหน ดูก็ยิ้มตอบผมว่าโอ้ศาสนาเคยถามมาว่าทุกข์นั้นมาจากที่ใดก็ให้โยมลองทดลองดูจะรู้ว่าคืออะไร โยมต้องอยู่ตั้งนานสักห้านาทีเราไม่ต้องหลับตาดูสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกั้นใจดีๆนะโยมให้โยม ยัดยืนไว้นะโยมได้อยู่ไป ไม่หลับตาสักวันคงจะขึ้นมาแล้วก็ต้องโดนละไม่มีน้ำตา ก็ต้องหลับตาก็เพราะว่าคืนเลยมีน้ำตา โซโลมา ทำไมคนที่รักฉันจากกันทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจหรือเคยจำคำอะไรไว้ เคยทำอะไรใครที่ไหน ดูก็ยิ้มตอบผมว่าองค์พระศาสดาเคยถามมาว่าทุกข์มันมาจากที่ใดก็ให้โยมลองทดลองดูจะรู้ว่าคืออะไรพร้อมกันโยมต้องอยู่ตั้งนานสักห้านาทีเราไม่ต้องหลับตาดูสักวินาทีถึงแม้ว่าลมเท่าไรจะแรงกั้นใจให้ดีนะโยมให้โยมอยู่ยันยืนไว้นะโยมไม่ไกลมือไป ไม่หลับตาทุกสักสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องโดนละไม่มีน้ำตาตายก็ต้องหลับตาก็เพราะว่าคืนเลยมีน้ำตา รักเธอเท่าไรไม่ว่าอย่างไรก็ต้องจากลาทุกสักสิ่งเกิด อย่ามันเป็นธรรมดา ได้เข้าใจในศาลา ได้เข้าใจด้วยสองตา รักเท่าไรก็ต้อง จากลา ขอเสียงให้มือโซโล่หน่อยครับผม เพลงต่อไปพวกเราขอมอบให้กับ คนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วเชิญฟังกันได้เลย รู้ใจคนคงจะมีเรื่องแล้วแต่จะไม่หัวใจฉันมันก็อ้างว้าง เหมือนว่ารอบตัวที่มันวุ่นวายนั้นค่อยๆหายไป รักที่ฉันเคยพาเธอไปตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีใครมีเพียงแค่ตัวฉัน กับแก้วที่มันรินคนทำจนให้ฉันนั้นคิดถึงเธอ ไปอยู่นั้นเดิมเดิมทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนี้ยังคงเธอที่ฉันต้องไม่เจอไม่มีทางอีกแล้วอยู่ตรงนั้นเดิมที่เดิมวนแบบนี้ทุกความไปอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังไม่ลืมภาพดีรักที่เราเคยผ่านรักที่จริงไม่มีทางรักที่ดีกว่านี้ ลืมเรื่องดีๆที่มีในตอนนั้น ที่ฉันและเธอเคยทำกันเปลี่ยนไป ฉันนั้นโชคดีที่เคยมีเธออยู่ไว้ผ่านความทรงจำ ตอนที่มันเคยมีเธออยู่ตรงนั้นตอนนี้ไม่เหลือใครมันเป็นแค่ความฝันอยู่ที่แก้วที่ วันที่เวลามันผ่านไปย้อนนานที่ถึงเธอ ใจยังสั่งเดิมที่เดิมทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว ยังอยู่ทางเดิมที่เดิมคนแบบนี้ทุกวันไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีจางจำได้ดีกว่านี้ โอ้ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่ที่ทางเดิมที่เดิมคนแบบนี้ทุกวันไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีจางจำได้ดีกว่านี้ โอ้ โอ้ ขอเสียงให้มือกลองสุดเทพเราหน่อยครับ จบแล้วนะครับผมพวกเราวงเข็มขัดสั้นแบนด์ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือกับเข็มขัดสั้นแบนด์ครับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ครับ โอ้โห
ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
ใส่สุด
วงนี้
ไม่มีอะไรมากักไว้ สำหรับความสามารถของพวกเขาเหล่านี้นะครับกับเวทีแห่งนี้ครับเวที ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในการจัดกิจกรรมวงดนตรีชิงแชมป์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ พี เอ โอ Music Award สองพันยี่สิบห้า ครับ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เราพูดคำนี้เยอะมากเพราะเราเราเองก็ยังไม่คาดคิดว่าน้องจะแบบโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้เด็กเราเก่งขนาดนี้เลยใช่ไหม
นี่เด็กบ้านเรานะ
ใช่นะคะ
นี่เยาวชนคนรุ่นต่อๆไปที่เขาจะพัฒนาฝีมือแล้วเป็นความสุขให้กับพวกเราทุกคนในอนาคตต่อไปนะครับอ่า
ค่ะ อ่าในเมื่อเก่งอยู่แล้วนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะจึงสร้างเวทีนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของน้องๆที่มีความเก่งอยู่แล้วทางด้านดนตรีนะคะเพื่อส่งเสริมให้นำความสามารถของตัวเองนะคะออกมาใช้ออกมาปล่อยของกันตรงนี้นะคะถือว่าเป็นการ
อ่า
กล้าทำให้เราเนี่ยได้กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
กล้าที่จะออกมาจาก safe zone ของพวกเขามาโชว์ความสามารถให้พวกเราได้เห็นนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อ่า